ตอนนี้เรากำลังเดินทางไป วัดพระบาทสี่รอย ซึ่งตั้งอยู่บนยอดดอยสูงของในเขตของ บ้านสลวงในนะคะ ซึ่งหนทางไปก็ ขึ้นเขาเล็กๆนะคะขึ้นนิดๆหน่อยๆทางโค้งก็ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่วิวทิวทัศน์สวยมาก
และแล้วเราก็มาถึงแล้วเจ้า ที่หันอยู่ตั้งนานนั้นนะเจ้า คือวัดพระพุทธบาทสี่รอย
เดี๋ยวเดี๋ยว
วัดพระบาทสี่รอย
วัดพระบาทสี่รอย
ต้องถ่ายพญานาคพุ่นมาเข้ามา
ที่หันตะกี้นี่คือซุ้มประตูเข้าวัดนะเจ้า และเราก็กำลังขับรถเพื่อเข้าไปยังลานจอดรถในวัดซึ่งกว้างขวางมากเลยนะเจ้า แต่ยังมาถึงเจ้าว่าพระบาทสี่รอยอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนั้นจากที่เปิ้นหาบของลงมานั่นนะเจ้า เราจะต้องขึ้นบนขั้นไดนี้ไปแหมนะเจ้า ถึงจะหันพระบาทสี่รอย พระบาทสี่รอย นั่นเป็นประตูเข้าวัดนะเจ้า
ถ่ายถ่ายตรงประตูนี่ได้ก็เจ้า
ได้เจ้าได้
เจ้า
ไปเอาไปถ่ายไปตรงประตูไป
มาเลย
ไป นี่คือประตูเข้าวัดเจ้าวัดพระบาทสี่รอย
อ่าพาโนของให้จะพาโน
ตอนนี้นะคะเรากำลังมาเดินทางมาถึงวัดพระพุทธบาทสี่รอยสี่รอยนี่ไม่ใช่สี่รอยเป็นสี่รอยที่เราเห็นทั่วไปนะคือสี่รอยซ้อนกันนะคะ ซ้อนที่หนึ่งซ้อนที่สองซ้อนที่สามของพระพุทธเจ้าเรานี่จะเป็นรอยที่สี่ของรอยที่หนึ่งรอยที่สองรอยที่สามนะจะเป็นพระพุทธเจ้า รอบอื่นเป็นพระพุทธเจ้า องค์อื่น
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 ในชาติก่อนชาติอื่น
ในชาติอื่น
เจ้าปะเลงว่าจะได้เจ้าอันนี้เจ้าภาพ
อ้าวอันนี้มอบให้น้องๆคนละสวยไปบูชานะ
สาธุ สาธุเจ้าหน้าจะได้ก็ขอให้สวยให้งามเหมือนนี้เนอะ
อ้าวมาทุกคน
เจ้า ให้ได้เจ้าได้สวยดอกไม้ละ จะไปไหว้พระธาตุนะเจ้าเนาะ
ได้สวยดอกไม้ละเจ้าจะไปไหว้พระธาตุจ้า
เจ้าไป เมื่อได้สวยดอกไม้คนละสวยคนละสวยแล้วหมู่เฮาก็จวนกันขึ้นไป เพื่อจะไปปูจา หอยพระพุทธบาทเจ้า อันตัวมาเลยเจ้า นี่นี่นี่ ขอนี้ตัว งามดอกสวยมากเลยเจ้า ฝากเจ้าฝากเจ้า
คือบ่ได้เฉยๆเนี่ยอย่า หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเค
สา
เอาอย่าน้องหนี
ใครจะขอหวยขอยังก็ขอเนอะ ใครจะขอเนื้อคู่ก็ขอตรงนี้
โอ้ขอให้สมปรารถนาเจ้า สาธุเจ้า
อาเซฟ
สาธุนะเจ้าช่างภาพเจ้า
ก็ตัวได้ เรียบร้อยแล้วเราตัวเก่า
เดี๋ยว
อันนี้ก็คือขั้นใดที่จะขึ้นไปปูจาหอยพระพุทธบาทเจ้า ซึ่งอยู่บนนั่นนะเจ้า และที่นี่ก็คือ วัดพระพุทธบาทสี่หอย หรือวัดพระพุทธบาทสี่รอย ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลสลวง อำเภอแม่ริม จังหวัดเจียงใหม่ นะเจ้า หลายท่านอาจจะสงสัยนะเจ้าว่า เอ๊ะ แล้วเปิ้นอยู่ที่ไหนหาบ้านสลวงเนี่ย เอาเป็นว่า เราไปตาม Google Map นะเจ้า ถ้าหากจะนับระยะทาง ถ้าเริ่มนับ ตั้งแต่ศูนย์ราชการเจียงใหม่ หรือว่าศาลากลางเจียงใหม่นะเจ้า ไปตามถนนโชตนา คือถนนสายแม่ริมนั่นแหละ แล้วไปตาม Google Map ไปที่วัดพระพุทธบาทสี่รอย จะเป็นระยะทางทั้งหมด สี่สิบสี่ กิโลเมตรเจ้า ใช้เวลาเดินทางก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆ ส่วนถนนหนทางก็อย่างที่หันนะเจ้า ขึ้นเขาลงห้วยน้อย แต่ถนนเปิ้นดีตลอดสายเลยเจ้า เพราะฉะนั้นขอแนะนำว่าถ้าบ่ชำนาญในการขับรถขึ้นดอย ก็บ่ควรจะขับรถไปเองนะเจ้าเนาะ ใช้บริการของรถท้องถิ่นเป็นดีที่สุดเจ้า
พี่พี่จอยขึ้นได้ก่อน เดี๋ยวขึ้นรถไฟก่อนไหว
เชิญเลยค่ะ ตรงนี้คือวิหารเจ้าดารารัศมีนะเจ้า พระชายาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สร้างขึ้นเมื่อพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ส่วนพระบาทสี่รอยเตียวต่อไปอีกนิดหนึ่ง ไปเลยจ้ะ จากวิหารของเจ้าดารารัศมีเราก็ต้องเตียวลงขั้นไดแหมเจ้า แล้วก็ ไปถึงปูนนะเจ้าขั้นไดที่หันนั่นนะเจ้า ตรงนี้เลยเจ้า อันนี้เป็นตำนานพระพุทธบาทสี่รอยนะเจ้า เมื่อครั้งสมัยพุทธกาล องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เสด็จจาริกประกาศธรรมโปรดเวไนยสัตว์มายังปัญจันตประเทศ ก็คือในประเทศไทยในปัจจุบันนี้นะเจ้า จนกระทั่งถึงเทือกเขาทางตอนเหนือของประเทศ ชื่อว่า เวภาระบรรพต ซึ่งในขณะนั้นได้เสด็จพร้อมกับพุทธสาวกห้าร้อยองค์ และได้แวะฉันจังหัน อยู่บนเขาเวภาระบรรพตแห่งนี้ เมื่อพระพุทธองค์ฉันจังหันเสร็จขณะประทับอยู่นั้น ก็ได้ทราบด้วยญาณสมบัติว่า เปิ้นทราบด้วยญาณของเปิ้นว่าบนภูเขาแห่งเนี้ย มีฮอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้า มาประทับอยู่บนก้อนหินใหญ่ที่เนี่ยแล้วสามฮอย ถ้าเข้าไปดูใกล้ๆนะเจ้าจะหันว่าฮอยใหญ่ที่สุดเลยก็อยู่ปื้นสุดอยู่ล่างสุดนี่นะเจ้า ก็คือฮอยที่หนึ่ง ยาวสิบสองศอก ซึ่งเท่ากับหกเมตรนะเจ้าเป็นฮอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้ากกุสันโธ อันนี้เป็นฮอยแรกเลยที่เปิ้นมาประทับไว้เจ้า ส่วนฮอยที่สอง ที่ซ้อนขึ้นมานั้น ยาวเก้าศอก ซึ่งเท่ากับสี่เมตรเกิงเจ้า เป็นฮอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าโกนาคมโนเจ้า ถัดมาแห่งหอยหนึ่งเป็นหอยที่สาม ยาวเจ็ดศอกซึ่งเท่ากับสามเมตรเกิง เป็นหอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้ากัสสโป สามพระพุทธเจ้า สามพระชาติแล้วนะเจ้า เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ย เปิ้นจึง ตั้งใจว่า จะประทับหอยของพระบาทของพระองค์เนี่ย ซ้อนทับเข้าไปแห่งหนึ่งหอยที่อยู่ตังบนสุดเนี่ยนะเจ้า โดยมีขนาดยาวสี่ศอก ซึ่งเท่ากับสองเมตรนะเจ้า อันเนี้ยเป็นพระพุทธเจ้า องค์ปัจจุบันที่เรานับถืออยู่นี้แหละเจ้าแล้วก็มันรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน จนเกิดพระพุทธบาทสี่หอยที่เรากำลังปูจาอยู่นี่แหละเจ้าสาธุ เจริญเจ้าห้าบุญด้วยกันนะเจ้า รอยพระพุทธบาทสี่รอยซ้อนกันเจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวต้องลงทางไหนนะ หลายๆท่านอาจจะสงสัยนะเจ้าว่าการปูจาหรือการบูชาเนี่ยคืออะไรอย่าง การบูชาก็ได้แก่การทำสักการะ การเคารพนบน้อม การกราบการไหว้ การยกย่องสรรเสริญ ยอมรับนับถือด้วยความเลื่อมใสศรัทธาและด้วยความจริงใจเจ้า ส่วนบุคคลที่ควรจะบูชาก็ได้แก่บุคคลผู้มีคุณงามความดี มีคุณธรรมเช่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา หรือบูชาพระธรรมพระสงฆ์ตลอดถึงเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุหรือกระดูกของพระพุทธเจ้า บูชาหอยพระพุทธบาท ตามกำปูจาที่เพิ่นฮื้อไว้เรียบร้อยละ ขอสิ่งที่เป็นมงคลจงบังเกิดแก่ตัวข้าพเจ้าครอบครัวของข้าพเจ้าญาติมิตรเพื่อนฝูงและกัลยาณมิตร ทุกทุกท่านตัว นะเจ้า สาธุเจ้า
ขออานิสงส์จงมีแก่ข้าพเจ้าและทุกๆท่านกัลยาณมิตรทุกคนด้วยเทอญ
สา
สาธุสาธุสาธ
ธุค่ะ สาธุ
ุ